กับเรื่องราวของ Mazda ครับพี่แมน
ฮะ
ไปเปลี่ยนล้อ lightweight ไปใส่เบรก
ฮะ
ใส่ body kit เข้าไปนิดหน่อย
อ่า
กลายเป็นรถแข่งได้เลยนะครับมันอาจจะไม่ได้แรงมากๆ
ฮะ
แต่มันเป็นรถที่เชื่อว่า
อืม
handling เร็วขับสนุก
ดูแล้วพรีเมียมเลย
ผมเกือบโดนรองเท้าครับเขามีการทำรองเท้ากับแบรนด์
เออ
Mizuno
ฮะ
นะครับ เป็นรองเท้า Mazda Spirit Racing นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ต้อนรับสู่ Bangkok Auto Salon ครับ
ครับผม
วันนี้ควันหลงจากงาน Tokyo Auto Salon 2024 เพิ่งกลับมาสดๆร้อน
ใช่ครับ กับเรื่องราวของ Mazda ครับพี่แมน
ๆ Mazda ปีที่แล้วพี่ก็ไปมานะครับเขาก็เพิ่งริเริ่มนะที่จะสร้างตัวเนี้ย
ใช่ครับ
คือ Mazda Spirit Racing
Racing ผมเห็นในยุโรปด้วยนะครับในหลาย
อ่า
ๆ ประเทศก็ Mazda ก็ด้วยความที่รถเขาดีไซน์ดีอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับ เขาบอกว่า performance เขาเนี่ยโดดเด่นมาก ๆ ในการขับขี่
ใช่ เขาก็บุกเต็มที่เลย
ใช่ครับ
นะครับดันเต็มที่นักแข่งรถแข่งอะไรต่างๆนี่โอ้โหปูพรม
เดินเข้ามาในบูธครับพี่แมนเห็น Mazda 3 ก่อนเลย
อ่า โอ้โดดเด่น
มากับ wide body เลย
สวย มาก เออ
นะครับ จริง ๆ แล้วคือต้องบอกว่ารถเนี่ยดีไซน์ออกมาแล้วมันใกล้เคียงกับรถแข่งอยู่แล้ว
ใช่
มีการแค่ไปเปลี่ยนล้อ lightweight ไปใส่เบรกใส่
ฮะ
body kit เข้าไปนิดหน่อย
อ่า
กลายเป็นรถแข่งได้เลย
ใช่
นะครับ
เขาก็มีทั้งตัวรถแข่งจริงๆนะครับแล้วก็มีตัวที่น่าจะผลิตขายนะ
ครับผม เป็น inspire เป็นแบบว่าทรง
เป็นชุด ตัวเรียกว่าทำออกมาให้คนซื้อได้เลยอ่ะเออ
ใกล้เคียงใช่ครับแล้วก็ขับบนถนนได้เลย
ใช่ก็สวย
นะครับ ในบูธของเขาเองเนี่ยเขาก็ทำ mood ของบูธเนี่ยให้เหมือนกับสนามแข่ง
อ่า
อันนี้ผมชอบมากเดินเข้าไปครับ
พื้น
เหมือนสนามแข่งเลยเป็นแอสฟัลต์นุ่มๆนะครับ
อ่า
แล้วก็มีgrid line ต่างๆนะครับ
แล้วตัว MX5 นี่เป็นไง
ตัว MX-5 เนี่ยในฝั่งขวามือเนี่ยเขาก็เอาตัวที่เป็นสีเทามาโชว์นะครับ
ฮะ
จริงๆ ตอนนี้เขาเรียกว่า Roadster แล้วเป็น Mazda Roadster
อ่า ก็
ก็คือ base มาจาก MX-5 นั่นเองนะครับ
ฮะ
นำมาใส่ Aerodynamic ใหม่ทั้งหมดนะครับ มาทำเรื่องของ Aero ใหม่นะครับ มา trim ตัว
ฮะ
Element ต่างๆของรถนะครับแล้วก็เรียกรุ่นนี้ว่า
อืม
Mazda Roadster นะครับ หรือว่า
ฮะ
Mazda Spirit Racing นั่นเอง
แล้วก็จะมีโลโก้ใหม่เขานะเห็นไหม
มีโลโก้ใหม่เขาด้วยนะครับสวยงาม
สวยเลยเนี่ย Spirit Racing
จริงๆ คือตัว R นะพี่แมน
ฮะ
มันคือตัว R Racing นะครับ trim กับสีแดง
ใช่
สิ่งที่ผมชอบมากคือด้านท้ายเขาฮะ
เนี่ย
มันมี
เออ
diffuser ด้านหลัง
ใช่
มันทำให้ดูเติมเต็ม แล้วก็
โหภายในสวย
ภายในครับพี่แมน ใส่ Alcantara มาเต็ม
คันตาร่านะครับเป็น Recaro
ๆ เป็นเบาะที่เขา collab เลยนะครับกับ
ฮะ
Recaro นะครับ รวมถึงพวงมาลัยต่างๆเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนให้เป็น
อืม
Alcantara ทั้งหมด
ท่อก็ใหญ่นะท่อ
ครับ คือมันจะเป็นรถที่ผมคิดว่ามันเร็วนะครับมันอาจจะไม่ได้แรงมากๆ
หลัง ฮะ
แต่มันเป็นรถที่เชื่อว่า
อืม
handling เร็วขับสนุก นะครับ แล้วก็ราคาก็เข้าถึงได้ง่าย
ฮะ พวงมาลัยก็มี center สีแดง
ใช่ครับ
นะครับ
นะครับ
แล้วก็เกียร์ธรรมดา
ด้านหลังตรง roll bar ก็จะเป็นมี piano high gloss สวยงามนะครับ เบาะนี่สวยมากๆกระจกข้างเขาก็เป็น
ไอ้ใช่
piano high gloss นะครับ ที่เป็นกับ
ฮะ
Red Trim รวมถึงในบูธของเขาพี่แมนเดินเข้าไปเนี่ยเขามีเรื่องของเสื้อผ้า
อืม
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นของ Spirit Racing
โหพรีเมียมเลยนะ
Premium เลย
ดูแล้วพรีเมียมเลย
ผมเกือบโดนรองเท้าครับเขามีการทำรองเท้ากับแบรนด์
เออ
Mizuno
ฮะ
นะครับ เป็นรองเท้า Mazda Spirit Racing นะครับ ก็
อืม
สวยมากๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ไม่รู้ว่าจะเอามาในงานเราหรือเปล่านะฮะ
ใช่ อ่า
แต่ที่แน่ๆก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามชมอีกฮะว่า
นะครับ ฮะ
เราจะได้รถอะไรมาชม แล้วก็ทาง
ใช่
Mazda ประเทศไทยจะเอารถอะไรมาโชว์ใน Bangkok Auto Salon ของเราในครั้งนี้นะครับ
ฮะ ครับ
ซึ่งก็อีกไม่นานเกินรอครับคุณผู้ชมก็เดือนมิถุนายนนะครับ วันที่ 26 ถึง 30 เราก็จะพบกับแบรนด์
ฮะ
Mazda นะครับใน
ฮะ
Bangkok Auto Salon ของเราในครั้งนี้ครับ
ครบรอบ10 ปีนะครับอย่าลืมนะครับที่
ครับ
Challenger Hall นะครับเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะคราวนี้มันกันแน่ๆ
มันแน่นอนครับ
นะครับ
ชาวญี่ปุ่นก็จะมาดูเราเยอะนะครับ
ใช่
แล้วก็มีในส่วนของมาเลเซีย มาเลเซียเขาก็เดิมเนี่ยเขาจัดก่อนเรา
มาเลเซีย ฮะ
นะครับ แต่ปีนี้เขาจะเปลี่ยนไปจัดหลังเรา เพราะฉะนั้นคนมาเลเซียก็จะเอารถเข้ามาโชว์มาจอยกับเรา
อ่า ฮะเราก็จะมีการร่วมมือกันนะครับ
เยอะพอสมควร ใช่ครับ
ตอนนี้
ท่านใดสนใจอยากถามข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ Mazda นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีคำตอบ
ฮะ ใช่
ครับผม
นะครับส่วนนี้เราสองคนก็ต้องขอลาก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ